สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันนะคะในวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 จากที่เราพูดคุยแล้วก็ครูแชร์แบ่งปันเรื่องของลิ้นบอกโรคนะคะวันนี้ก็จะมาต่อยอดก็คือเรื่องของลิ้นบอกโรคอันนี้ตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนนะคะวันนี้จะเอา บางข้อที่สำคัญแล้วก็ใช้คำว่าเป็นโรคที่เราเจอปัจจุบันการดูแลตัวเองด้วยการดูลิ้นละค่ะเป็นการบอกเบื้องต้นให้เราได้อย่างไรแล้วก็มีโรคอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยววันนี้ ต้องบอก วันนี้มีรูปมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะแต่รูปเนี้ยต้องดูแล้ว save สายตา save น้อยเห็นไหมคะ อันเนี้ยรูปของลิ้นนะคะรูปของลิ้นเนาะอันนี้ลิ้นอันนี้ปลายลิ้นนะคะอันนี้กลางลิ้น อันนี้โคนลิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นด้านขอบ ขอบลิ้นเนาะขอบลิ้นอันนี้ปากนะคะอันนี้ปาก วันนี้คือลิ้นที่จะมาบอกอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นภาพนี้ดูนะคะอันนี้ ตำแหน่งอวัยวะต่างๆของลิ้นที่อยู่เดี๋ยวครูจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงสวัสดีค่ะพี่ละเวศยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ก็มาต่อเรื่องของลิ้นสามารถบอกโรคนะคะตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนก็จะมีข้อมูลที่ซ้ำกับคราวที่แล้วครูก็จะกล่าวเพียงเล็กน้อยเนาะเพราะวันนี้มีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับลิ้นที่สามารถใช้คำว่าเกี่ยวกับโรคที่ปัจจุบันคนเป็นเยอะมากก็คือเรื่องของ เส้นเลือดในสมองแตก ตีบแล้วก็ตันนะคะหรือภาษาทางการแพทย์ก็คือเป็นสโตรกนะคะสโตรกเนาะ ทีนี้มาดูก่อนค่ะว่าศาสตร์ของแพทย์แผนจีนก็คือดูจากสภาพของลิ้นนะคะก็จะมีอยู่4อย่างนะคะอย่างแรกก็คือบอกสภาวะของพลัง เจิ้งชี่ของร่างกายนะคะอันนี้คือจะดูว่าลิ้นแดงชุ่ม ลิ้นแดงชุ่มชื่นพอดีถ้าลิ้นเราลักษณะอย่างนี้คือเลือดสมบูรณ์นะคะเลือดสมบูรณ์แต่ถ้า ลิ้นซีดขาวนะคะก็คือเลือดลมอ่อนแรงเลือดลมอ่อนแอเนาะ ลิ้นมีฝ้าบางสีขาวนะคะอันนี้ ชี่ของกระเพาะอาหารสมบูรณ์แต่ถ้าลิ้นไม่มีฝ้าหรืออินนะคะอันนี้คือ กระเพาะอาหารเหือดแห้งเนาะ อันที่สองก็คือบอกชนิดปัจจัยก่อโรคนะคะ ฝ้าเหลืองคือร้อนนะคะส่วนฝ้าเหนียวแสดงว่ามีความชื้นเนาะ อันต่อมาที่3ก็คือบอกตำแหน่งนะคะและความตื้นลึกของโรคอันนี้ดูจากฝ้านะคะฝ้าบางฝ้าหนาถ้าฝ้าบางโรคจะอยู่ตื้นแต่ถ้าฝ้าหนาอันนี้คือโรคจะอยู่ภายในอันนี้สามารถดูแล้วก็ใช้ว่าทำนายสุขภาพของตัวเองได้อันที่4ก็คือพยากรณ์และก็การดำเนินโรคนะคะ ถ้าฝ้าบางนะคะ เปลี่ยนเป็นฝ้าหนา อันนี้แสดงว่าโรคกำลังดำเนินไปเนาะจากบางไปเป็นหนาแสดงว่ามันมีการเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณ แสดงว่าโรคกำลังดำเนินไป แต่หากฝ้าที่หนาอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นฝ้าบางลงเนาะคือการลดจำนวนลง หมายถึงว่าอาการของเราค่อยๆดีขึ้นนั่นเอง อันนี้คือเป็นตัวช่วยในการสังเกตง่ายๆเนาะสังเกตง่ายๆ อันต่อมาที่เกี่ยวกับลิ้นรูปที่ครูบอกเมื่อกี้ค่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะ ปลายลิ้นกลางลิ้น อันนี้โคนลิ้นนะคะ อันนี้ขอบ ด้านข้างของลิ้น อันนี้มันก็จะสัมพันธ์ เดี๋ยวบอกเนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้การดูตัวลิ้นบอกเลย มันจะสัมพันธ์กับรูปเมื่อกี้ การดูตัวลิ้นนะคะ อย่างแรกก็คือจะแบ่งลิ้นเป็น3ส่วนเนาะ3ส่วนก็คือ ปลายลิ้น นะคะ ส่วนของปลายลิ้นจะแบ่งเป็น ร่างกายส่วนบนนะคะ ปลายลิ้นก็คือตรงปลายเราตรงนี้ค่ะ ปลายลิ้น นี่ เดี๋ยวครูให้ดูรูปเนาะ อธิบายไปด้วยดีกว่านะ อันนี้นะคะคือปลายลิ้นนะคะ ปลายลิ้น ปลายลิ้นนี่คือแบ่งร่างกายเราคือร่างกายส่วนบนนะคะ ส่วนกลางลิ้น อันนี้จะแบ่งร่างกายเป็นส่วนกลางนะคะ เป็นส่วนของลำตัว ส่วนโคนลิ้นนะคะ โคนลิ้น อันนี้จะเป็นส่วนที่3 อันนี้ก็จะเป็นร่างกายในส่วนล่างนะคะ ร่างกายในส่วนล่าง สวัสดีค่ะคุณทชา ยินดีต้อนรับค่ะ อันนี้วันนี้ครูมาแชร์แบ่งปันเรื่องของลิ้นของเรานะคะ สามารถบอกโรคเบื้องต้น ให้เรารู้ อาการสุขภาพของเรานะคะ อันนี้ตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนเนาะ อันนี้เอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนนะคะ ทีนี้มาดูอันต่อมาก็คือลิ้น แบ่งเป็นบริเวณของอวัยวะภายในนะ ได้แก่ ถ้าส่วนปลายนะคะ เหมือนรูปเมื่อกี้ มันจะมี4ส่วนนะคะ ส่วนปลายเนาะ อวัยวะภายในนะคะ อวัยวะภายใน ส่วนปลายนี่คือจะมีหัวใจนะคะ หัวใจ แล้วก็ปอด มองเห็นกันไหม เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ หัวใจแล้วก็ปอดนะคะ ส่วนกลางเนี่ยอันนี้จะเป็นม้ามแล้วก็ กระเพาะอาหารนะคะ ส่วนข้างนะคะ ส่วนข้าง อันนี้จะเป็นตับ แล้วก็ถุงน้ำดีนะคะ อันนี้บ่งบอกอวัยวะนะคะ ส่วนโคนลิ้นนะคะ จะมาโคนด้านนี้ก็จะเป็นไตค่ะ เป็นไตสองข้าง ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะ นะคะ กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ ลำไส้นะคะ อันนี้แบ่งเกี่ยวกับอวัยวะภายในเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะช่วยแบ่งดูจากลิ้นของเราได้นะคะ มาดูว่า ที่ครูบอกนะคะ อย่างหนึ่งนอกจากตำแหน่งต่างๆที่ครูบอกนะคะ ปลายลิ้นกลางลิ้น โคนลิ้นแล้วก็ขอบนะคะที่สามารถจำแนกอวัยวะของเราได้ มาดูว่า ลักษณะการเคลื่อนไหวของลิ้นหลายคนเคยสังเกตไหมเวลาเราดูคนที่เขาเป็น เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจหรือโรคสโตรกนะคะอาการบ่งบอกที่เขาให้เราสังเกต อาการตัวเองได้ก็คือ การเคลื่อนไหวของลิ้นเนาะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าการเคลื่อนไหวของลิ้นเราหรือว่าความอ่อนความแข็งของลิ้นเราอ่ะมันสามารถบอกอาการเบื้องต้นของโรคสโตรกให้เราได้เนาะหลายคนใช้คำว่าอาจจะไม่รู้ว่าสโตรกมันก่อความเสียหายกับร่างกายแล้วก็ชีวิตของเราอย่างไรครูบอกแล้วว่าเมื่อไหร่ที่เส้นเลือดในสมองของเราแตก ตีบหรือตันสิ่งที่ส่งผลก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองของเราได้ไม่เต็มที่เมื่อไหร่ที่เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เต็มที่ เราก็รู้อยู่แล้วว่าสมองคือส่วนของ การบัญชาการเนาะเมื่อไหร่ที่สมองนะคะ เลือดไปเลี้ยงได้ไม่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นภาวะขาดเลือด เลือดในเลือดมีออกซิเจนนะคะก็ทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนในสมอง ก็เมื่อไหร่ที่เลือดไปเลี้ยงไม่พอหรือว่ามีการแตกของเส้นเลือดในสมองมันจะทำให้พื้นที่หรือเซลล์สมองนะคะเกิดความเสียหาย จนบางครั้งนะคะบางครั้งเซลล์สมองเราไม่สามารถ กลับมาฟื้นตัวให้กลับมาเป็นอยู่ในสภาพเดิมได้ เมื่อนั้นล่ะค่ะ ส่วนที่สมองเสียหาย มัน แตกหรือว่ามันตันส่วนไหนมันก็จะส่งผลกับร่างกายซีกนั้นของเราสมมุติว่าเส้นเลือดในสมองเราแตกซีกซ้ายใช่ไหมคะซีกซ้ายมันจะส่งผลกับร่างกายซีกขวาซีกขวาทั้งซีกเลยนะคะเวลาที่เราพูดถึงคนที่เป็นโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตอัมพฤกษ์ก็คือ ซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายขยับหรือเคลื่อนไหวไม่ได้แต่ถ้าอัมพาตก็คือทั้งตัวนะคะแต่ถ้ามันแตกซีกขวา ซีกขวาของครูนะคะซีกขวาของครูอาจจะเป็นซีกซ้ายของผู้ฟังเนาะ ซีกขวาของเราเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายฝั่งตรงข้ามนะคะการขยับร่างกายสูญเสียไปก็คือขยับไม่ได้เลยเนาะอันนี้หลายคนถ้า คนที่มีญาติหรือว่ามีความรู้ในเรื่องนี้ก็พอจะทราบเรื่องนี้ทีนี้มาดูว่าลิ้นมันสัมพันธ์กับตรงนี้อย่างไรอันนี้ครูอยากแชร์มากครูว่ามันมีประโยชน์และที่สำคัญมัน ใกล้ตัวเราแล้วมันเป็น สิ่งแรกที่เราสามารถ เช็คตัวเองได้นะคะ อย่างแรกก็คือ ใช้คำว่าลิ้นเฉ ลิ้นเฉนะคะลิ้นเฉคือลิ้นเฉก็คือเวลาเราแลบลิ้นออกมามากๆนะคะแลบลิ้นออกมายาวๆเนาะ ลิ้นมันจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งปกติเวลาเราแลบลิ้นใช่ไหมคะเราแลบลิ้นลิ้นมันจะต้องออกมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะออกมาตรงๆอยู่ตรงกลางแต่เมื่อไหร่ บางคนดูไม่ออกอ่ะครูให้ดูรูปเนี่ยค่ะ เนาะให้ดูรูปเวลาเราแลบลิ้นนะคะตำแหน่งลิ้นของเรามันจะตรงอย่างนี้อยู่ตรงกลางปากเนาะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่มันเอียงเวลาเราแลบออกมาเยอะๆอย่างนี้แล้วมันเอียงนะคะมองเห็นไหมเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะหรือเราเรียกว่าลิ้นเราเฉเนาะลิ้นเราเฉไปนะคะไม่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางอ่ะง่ายๆไม่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางดูนะคะ อันนี้แสดงถึงโรคหลอดเลือดทางสมอง อันนี้ให้คุณพิจารณาอย่างแรกเลยว่าเมื่อไหร่ที่ลิ้นเรามันไม่อยู่ตรงกลาง แสดงว่าเลือดในสมองเราอาจจะมีปัญหาหรือเป็นภาวะเตือนนะคะเตือนสมมติว่าอยู่ดีๆเราไม่มีอาการใดๆเลยเนาะสุขภาพร่างกายปกติแต่วันดีคืนดีวันหนึ่งแลบลิ้นออกมาเอ๊ะมองดูแล้วทำไมลิ้นเรามันไม่ตรงอ่ะมันไม่อยู่ตรงกลางนั่นล่ะค่ะก็คือภาวะเตือนของร่างกายแล้วนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งที่เราชอบพูดกันก็คือลางบอกเหตุ ลางบอกเหตุก่อนเกิดโรคนะคะก่อนเกิดโรคอันนี้สังเกตดีๆของภาวะ หลอดเลือดทางสมองตีบ แตกหรือตันนะคะอันนี้ก็คือลางบอกเหตุเบื้องต้นเลยนะคะซึ่งอาการที่จะตามมาอย่างที่ครูบอกก็คือเรื่องของอัมพฤกษ์แล้วก็อัมพาตเนาะ อันนี้ถือว่า ถ้าเอาทันนะคะถ้าเอาทัน เราก็จะสามารถใช้คำว่ากลับมาเป็นปกติได้เนาะ บางคนเส้นเลือดสมองแตกนะคะแตกแล้วเนาะแล้วใช้ว่าเขามีชั่วโมงทอง จากที่รู้ปั๊บแล้วรีบส่งโรงพยาบาลได้รับการฉีดยานะคะ ได้รับการฉีดยาเนาะยาสโตรกนั่นแหละค่ะหรือว่า ได้รับการดูแลรักษาจากแพทย์ ในช่วงเวลาทองคำเนาะมันไม่เกินกี่ชั่วโมงอะจากที่รู้ว่ามีอาการหรือบางคน เริ่มต้นที่เราเคยได้ยินข่าวนะบางคนรู้ว่าตัวเองปากเบี้ยวน้ำลายไหลอยู่ดีๆน้ำลายไหลไม่รู้เราไม่รู้ตัวแต่คนอื่นบอกหรือว่าอยู่ดีๆเรานั่งอยู่ ปากเราเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละต้องรีบไปโรงพยาบาลหรือยิ้มยิ้มอยู่แล้วแบบ มันเบี้ยวแต่เราไม่รู้ว่าปากเราเบี้ยวนะเรารู้แค่ว่าเรายิ้มแต่คนอื่นบอกว่าทำไมยิ้มแล้วเป็นเบี้ยวๆอ่ะไม่ได้ยิ้มปกติเลยดูแปลกๆตาอย่างเงี้ยก็คือบอกตัวเองได้เลยว่าตอนนั้นอ่ะเส้นเลือดในสมองมีปัญหาแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะเพราะถ้าเราได้รับยาเร็วแพทย์ให้การรักษาเร็วนะคะความเสียหายของสมองเรามันจะน้อยพอสมองเราเสียหายน้อยโอกาสที่มันจะฟื้นฟูตัวเองอ่ะ มันจะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นความเสียหายที่ตามมาของร่างกายของเรามันก็จะน้อยลงนะคะอันมันก็จะน้อยลงเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของลิ้นเราเฉนะคะข้างใดข้างหนึ่งไม่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางนั่นเองอันนี้ให้เราไปสังเกตตัวเอง ทุกๆวันเนาะถ้าเป็นไปได้หรือว่าวันไหนที่เรารู้สึกปวดหัวแปลกๆสังเกตนะคะคนที่เป็นสโตรกอาการอย่างหนึ่งก็คือปวดหัวเฉียบพลันรุนแรงปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดถ้าเรามีอาการแบบนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเอ๊ะใช่ไม่ใช่โรคที่ครูเต่าเคยบอกโรคเลือดในสมองแตกใช่ไม่ใช่ไม่แน่ใจลองแลบลิ้นออกมาดูค่ะ ถ้าเรายังแลบลิ้นได้เป็นปกติอาการปวดหัวนั้นอาจจะไม่ใช่อาการเส้นเลือดอาจจะเป็นไมเกรนหรือว่าอาจจะเป็นภาวะเครียดนะภาวะเครียดก็ได้เนาะอันนี้ก็ดูอันนี้เป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีอาการแบบอยู่ดีๆปวดหัวอย่างที่ครูบอกปวดมากเหมือนหัวจะระเบิดร้อยวันพันปีไม่เคยปวดหัวเลยอยู่ดีๆปวดขึ้นมาซีกใดซีกหนึ่งหรือว่าปวดทั้ง ก้อนเรานี่แหละแต่ปวดมากปวดแบบโอ้ยไม่เคยเป็นมาก่อนลองยิ้มดูนะคะลองยิ้มหน้ากระจกเนาะแต่ถ้าเรามีคนอยู่ข้างๆลองยิ้มให้เขาดูเรามีอาการปวดหัวบอกเขาไว้แล้วก็ยิ้มให้เขาดูด้วยว่าตอนนี้เรายิ้มเป็นอย่างไรเนาะเรายิ้มเป็นอย่างไรอยู่ อาการ <laughs> หมายถึงว่าหน้าตาเราอะยิ้ม ยังยิ้มได้ไหมยิ้มแล้วปากของเราเป็นปกติหรือเปล่าหรือยิ้มแค่ข้างใดข้างหนึ่งเอียงนะคะแต่ถ้าเราปวดหัวมีอาการปวดหัวแล้วแลบลิ้นออกมาลิ้นยังอยู่ในตำแหน่งกลางแล้วลองยิ้มมันอย่างที่ครูบอกนะคะยิ้มเนาะแล้วปากเรายังอยู่ในตำแหน่งปกติก็คือยิ้มแล้วมัน สมดุลเนาะมันสมดุลอันนี้ก็คือให้สบายใจได้อย่างแรกเลยว่าไม่ใช่สโตรกแน่นอนนะคะแต่ว่าต้องพิจารณาต่อว่าอาการปวดหัวของเรามันเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าปวดมาก ปวดมากจนทนไม่ได้จากที่ไม่เคยปวดหัวเลยอย่างเงี้ย ให้ ถ้าถามครูเนาะควรไปพบแพทย์ดีกว่าเนาะควรไปพบแพทย์แต่ถ้าเราดูอาการแล้วแบบ5นาที10นาทีอ๋อมันค่อยๆดีขึ้นเบาขึ้นหรือว่ากินยาแก้ปวดครึ่งชั่วโมงดีขึ้น อันนี้ก็สบายใจไปได้อีกเปราะหนึ่งเนาะแต่ถ้าทำอย่างที่ครูบอก อยู่ดีๆเป็นแล้วนั่งนิ่งๆใจนิ่งๆใจร่มๆอาการปวดไม่ดีขึ้นก็ยังปวดมากเท่าเดิมลองกินยาแก้ปวดกินไปแล้วครึ่งชั่วโมงไม่ดีขึ้น45นาที ไม่ดีขึ้นชั่วโมงหนึ่งไม่ดีขึ้นหาหมอเลยค่ะ ไปหาหมอที่คลินิกก็ได้ถ้าบางคนแบบว่าไม่สะดวกไม่อยากไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์ที่คลินิกก่อนก็ได้นะคะหรือบางคนบ้านใกล้โรงพยาบาลก็ไปโรงพยาบาลอันเนี้ย ใช้คำว่าอาการปวดหัวอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะอันเนี้ยหลายคนใช้คำว่านิ่งนอนใจเกินไปเนาะ ประมาทเกินไปคิดว่าไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรแล้วสุดท้ายนะคะสุดท้ายก็คือเส้นเลือดในสมองแตกเราลืมนึกไปว่าโรคเหล่านี้มันสัมพันธ์กับ การดื่มนะคะการดื่มแอลกอฮอล์ โรคความดันโรคประจำตัวความดันเบาหวานเหล่านี้นะคะมีผลนะคะมีผลอาการปวดหัวแต่ถ้าเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตนะคะแล้วมีอาการปวดหัว แต่ว่าปวดหัวนี้ก็คือ อย่างที่ครูบอกก็คือไม่มีอาการอย่างอื่นร่วมไม่ว่าลิ้นก็อยู่ตรงกลางดียิ้มก็เป็นปกติดีอันนี้ก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าอาการปวดศีรษะเราอาจจะเป็นเพราะ เรามีโรคอื่นอย่างไมเกรนเนาะไมเกรนความเครียดหรือเปล่า อันนี้ก็ไว้พิจารณา สุขภาพของตัวเองนะคะอันนี้สุขภาพของตัวเอง ลิ้นอันที่สองที่ให้สังเกตเกี่ยวกับสโตรกก็คือลิ้นแข็งทื่อ บางคนสงสัยลิ้นแข็งทื่อเป็นยังไง แลบลิ้นออกมานะคะลิ้นมันแข็งมัน เคลื่อนไหวไม่คล่องเนาะ พูดจาลำบาก เหมือนลิ้นคับปากเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นลิ้นแข็งเหมือนแผ่นไม้กระดานนะคะเวลาเราแลบลิ้นออกมาเนาะมันก็จะเป็นแข็งแข็งขยับก็ยากพูดก็พูดยากพูดลำบากนี่แหละค่ะนี่คือภาวะของลิ้นแข็งทื่อนะคะลิ้นแข็งทื่อนี่คือ ค่อนข้างชัดเจนเนาะอันนี้ก็บอกว่าศาสตร์ทางแพทย์แผนจีนนะคะบอกว่า ลิ้นแข็งทื่อเหมือนแผ่นกระดานการเคลื่อนไหวไม่คล่องแคล่วนะคะทำให้การพูดติดขัดสังเกตตัวเองนะอันนี้แสดงถึง ความร้อนทำลายสารน้ำนะคะ ความร้อนเริ่มเข้าสู่เยื่อหุ้มหัวใจ ลมตับร่วมกับการมีเสมหะอุดตันหรือ โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกนะคะเพราะว่าอย่างที่ครูบอก อวัยวะบนใบหน้าเรานะคะมันสัมพันธ์กับสมองเมื่อไหร่ที่สมองมีปัญหาหรือเกิดความผิดปกติ หน้าตาเรามันจะแสดงอาการก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้คำว่าลางบอกเหตุเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ได้เนาะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมยินดีต้อนรับนะคะ นี่แหละค่ะสองอย่างเนาะลักษณะการเคลื่อนไหวของลิ้นที่ใช้คำว่าครูว่ามันเป็นตัวช่วย ที่เกี่ยวกับโรคสโตรกซึ่งปัจจุบันต้องยอมรับว่า ปัจจุบันคนไทยเป็นโรคนี้เพิ่มขึ้นเยอะมาก นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคนอายุเยอะนะคน40 ปลายๆ40 ต้นๆ50 ต้นๆ50 ปลายๆเดี๋ยวนี้ก็เป็นเยอะใช้คำว่าสโตรกเป็นเยอะมาก ที่มันเกิดมากในปัจจุบันเพราะว่าหนึ่งเรื่องของ การบริโภคนะคะเรื่องของอาหารการกิน อย่างที่สอง ลักษณะ การดำเนินชีวิต ของคนในปัจจุบันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการ พักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนดึกเกินไปนะคะนอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นสายนอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าหลับๆตื่นๆนะคะต่อมาเรื่องของการ ใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ การทำงานมากจนเกินไป ภาวะเครียดเหล่านี้เป็นองค์ประกอบนะคะของคนในยุคปัจจุบันนี้ที่ทำให้เราเป็นสโตรกกันมากขึ้นเนาะ เมื่อก่อนสโตรกจริงๆเป็นคนอายุ ใช่ว่าคนสูงวัยนะคะคนสูงวัยแต่ปัจจุบันไม่ใช่ละ ปัจจุบัน คน30กว่าๆก็เป็นแล้วนะคะ40กว่าก็เป็นแล้ว50กว่าก็เป็นแล้วซึ่งปัจจุบันกลุ่มคนอายุเหล่านี้ถือว่ายังเป็นคนวัยทำงานที่สุขภาพโดยปกติ แข็งแรงดีนะคะยังไม่ถือว่าเป็นคนสูงอายุเนาะแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บกลับเป็นในคนที่อายุน้อยลง จากสมัยก่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้น เรื่องของลิ้นเนาะสามารถบอกโรค เหล่านี้ให้เราได้เบื้องต้นนะคะไว้ให้เรา เอาไว้คัดกรองตัวเองเนาะคัดกรองตัวเองในทุกๆวันที่ตื่นมาหรือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าร่างกายของเรามันมีความผิดปกติแต่เราไม่รู้ว่า มันจะเป็นอะไรตรงไหนกับสุขภาพร่างกายของเราในวันนี้ งั้นก็ค่อยๆลองเช็คจากร่างกายทีละส่วนก่อนเนาะ อย่างที่ครูบอกก็เริ่มจากลิ้นของเราก่อนนะคะลิ้นของเราก่อน ลิ้นก็สามารถช่วยให้เราสกรีนตัวเองเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายของเราได้นะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสีของลิ้นที่ครูแชร์ไปคราวที่แล้วเนาะ สีของลิ้นคนปกติลิ้นเรามันจะออกสีชมพูนะคะสีชมพูอ่อนๆแล้วก็จะมีฝ้าบางๆฝ้านี่คือเรามองทะลุเห็นสีลิ้นของเราปกติได้ถ้าเราเป็นสีชมพูเลื่อๆเลื่อๆนะคะมีความชุ่มชื้นของลิ้นเป็นปกติเนาะอันนี้สุขภาพร่างกายดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ลิ้นของเราเริ่มมีสีที่ผิดแผกแตกต่างไปจากเนี่ย ก็เริ่มพิจารณาได้แล้วค่ะว่าร่างกายของเรามันต้องมีอะไรที่มันใช้คำว่าขาดสมดุลนะขาดสมดุลเช่นลิ้นของเราเป็นสีแดงนะคะสีแดงแสดงว่าอุณหภูมิในร่างกายของเรามันเพิ่มสูงขึ้นพลังงานความร้อนมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราร้อนมากขึ้น ทางศาสตร์แพทย์แผนจีนก็คือ เราจะขาดภาวะของน้ำนะคะเพราะความร้อนมันจะไล่น้ำออกเนาะ อันนี้ก็จะตรงไปตรงมาแต่เมื่อไหร่ที่ ลิ้นของเราเป็นสีม่วง มาทางสีเขียว ม่วงอมเขียวหรือม่วงเฉยๆก็ได้นะคะอันนี้หมายถึงว่า เส้นเลือดหรือระบบไหลเวียนเลือดของเรามีการ อุดกั้นหรืออุดตันแล้วก็มีเรื่องของ ความชื้นความเย็นของร่างกายมากเกินไปสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่อากาศหนาวอากาศเย็นนะคะเข้ามาเราจะรู้สึกว่า ร่างกายของเราเส้นเลือดมันหด เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเส้นเลือดหดนั่นแหละค่ะสังเกตมือกับปากของเรานะคะเล็บมือเล็บเท้าแล้วก็สีปากของเรามันจะกลายเป็นสีม่วงเพราะเส้นเลือดหดใช่ไหมคะจากเส้นเลือดเคยใหญ่พอมันหดเส้นเลือดเราก็จะตีบเล็กลงการไหลเวียนของเลือดมันก็ จะไม่ค่อยสะดวกนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเราได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเล็บมือเล็บเท้าแล้วก็ปากของเราเป็นสีม่วงนั่นก็คือเลือดเริ่มมาเลี้ยงน้อยเพราะเส้นเลือดเรามันมีการหดตัวคือพลังความเย็นในร่างกายเรามันมากเกินไปถ้าเมื่อไหร่อากาศดีสดชื่นนะคะเส้นเลือดของเรามันก็จะอยู่ในปกติดูได้จากเล็บมือเล็บเท้าแล้วก็สีปากของเรานะคะมันจะเป็นสีชมพู เพราะว่าเลือดมาเลี้ยงร่างกายได้เป็นปกตินั่นเองลิ้นของเราก็เหมือนกันค่ะถ้าเปรียบเทียบกับร่างกายลิ้นของเราก็เลือดมาเลี้ยงเยอะเหมือนกันสังเกตบางคนบอกว่า เราจะรู้ได้ยังไงลองไปดูใต้ลิ้นเรานะคะใต้ลิ้นเราเวลาเราแลบลิ้นแล้วก็เอากระดกลิ้นขึ้นข้างบนนะคะเราจะเห็นใต้โคนลิ้นด้านล่างของเรานะคะเส้นเลือดมันจะอยู่ตรงนี้จะเห็นชัดมาก ก็คือเลือด มาหล่อเลี้ยงเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ในราคาวันนี้ครูก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องของลิ้นนะคะบอกโรคแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตฝ้านะคะฝ้าบนลิ้นอันนี้ก็สามารถให้เราดูความเป็นไปของโรคในร่างกายของเราได้ถ้าเราไม่สบายอยู่นะคะฝ้าบนลิ้นก็บอกได้ก็คือความบางความหนา นะคะอันนี้ก็สามารถดูได้ถ้าเมื่อไหร่ที่ ลิ้นของเรามีฝ้าบางแล้วมันเริ่มเป็นฝ้าหนาอันนี้มันบ่งบอกว่าโรคที่เราเป็นอยู่มันกำลังดำเนินต่อไปมันคือมันเดินหน้าหมายความว่าความเป็นไปของโรคมันเริ่มที่จะมากขึ้นนั่นเองหรือโรคที่จากภายนอกมันก็จะแทรกซึมเข้าสู่ภายในนั่นเองนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ฝ้าบนลิ้นของเราจากที่มันหนาตัวอยู่นะคะ ค่อยๆบางลงบางลงก็คือลดจำนวนลงอันนั้นกำลังบ่งบอกว่า สภาวะร่างกายของเรากำลังฟื้นตัวกลับคืนมาหรือโรคที่เราเป็นอยู่มันค่อยๆดีขึ้นกำลังดีขึ้นนะคะกำลังวังชาหรือสุขภาพร่างกายของเรามันกำลังฟื้นตัวกลับคืนมานั่นเองดูได้จากฝ้าที่บางลงจากที่มันเคยหนาเนาะค่อยๆบางลงบางลงอันเนี้ยลิ้นของเราฝ้าบนลิ้นก็สามารถบอกการดำเนินไปของโรคได้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เราพิจารณาแล้วก็ สังเกต ลิ้นของเรานะคะ สีของลิ้นเนาะสีของลิ้นฝ้าที่อยู่บนลิ้น การเคลื่อนไหว ของลิ้นนะคะว่าลิ้นของเรามันแข็งทื่อไปไหมหรือว่า ลิ้นของเรา มันอยู่ในตำแหน่งตรงกลางไหมในทุกๆ ครั้งที่เราแลบลิ้นออกมาดูนะคะ อันนี้ก็ใช้คำว่าครูก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลเบื้องต้นเรื่องของสุขภาพ ง่ายๆ ใกล้ตัวที่เราสามารถดูแลตัวเองได้เบื้องต้นนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสุขภาพให้กับตัวเอง ดีกว่ารอเราไม่สบายแล้วไปซ่อมสุขภาพที่โรงพยาบาล อันนั้นต้องใช้เวลาเยอะ แต่การสร้างสุขภาพ อันนี้คือเราเช็คเราได้ทุกวัน สุขภาพดีได้ทุกวัน เมื่อไหร่ที่เราเห็นความผิดปกติ เราก็สามารถดูแลตัวเองได้ รักษาตัวเองได้ก่อน เมื่อไหร่ที่ เราเริ่ม เป็นโรคอะไรก็ตามแต่นะคะ ในระยะเริ่มต้น การรักษาในระยะแรก มันค่อนข้างใช้เวลาน้อย หาย เร็วกว่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องของโรคสามารถบอกลิ้นตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณข้อมูล เกี่ยวกับ แพทย์แผนจีนวันนี้ทั้งหมดนะคะ จากเว็บไซต์ของหัวเฉียว tcm.com นะคะ ใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ข้อมูล เกี่ยวกับโรคทางศาสตร์แพทย์แผนจีนของโรงพยาบาลหัวเฉียวได้ หรือเว็บไซต์หัวเฉียว tcm.com ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถดูโรคอื่นๆ ได้เช่นเดียวกันไม่เฉพาะเรื่องของลิ้นบอกโรคนะคะ เรื่องราวต่างๆ ที่เราสนใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเราเองนะคะ วันนี้ครูเต่าก็ขอบคุณพี่ละเวศนะคะ ขอบคุณ ครูป้อม ขอบคุณ คุณทัชชาเนาะที่แวะเข้ามา รับชมรับฟัง ครูพี่ป้อมคนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> คุณทัชชาผู้มั่งคั่งร่ำรวยขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง เดี๋ยวครั้งหน้า ก็ยังจะอยู่เรื่องของหัวข้อลิ้นเนาะแต่ทีนี้ครูจะเอาเรื่องของ มะเร็งที่เกิดกับลิ้นมาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคน เพื่อให้เราเอาไว้สกรีนตัวเองหรือว่า ดูอาการที่เกิดขึ้นกับเราว่าเรามีความใกล้เคียงไหมหรือถ้าเป็นเราจะต้องเตรียมตัวทำอะไรแก้ไขแล้วก็วิธีการรักษาในปัจจุบันนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับใครที่ สนใจก็สามารถติดตามครูได้คราวหน้าเนาะวันศุกร์ อ๋อครูพี่ป้อม <laughs> ครูอ่านเห็นรูปแล้วก็ไม่ชัดค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ